สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับมาชมเหรียญหลวงพ่อทองศุขอินทโชโตนะครับเป็นพระเกจิ อันดับต้นๆของเมืองเพชรบุรีนะพี่น้องที่รักครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะครับมี2เนื้อนะครับเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อทองคำเป็นพิมพ์สระอิลอยนะครับสระอิลอยเขาดูตรงนี้ครับสระอิลอยปกติแล้วเนื้อทองคำเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะคิดว่ามีการสร้างเฉพาะปั๊มไปเฉพาะจะมีแบบสระอิติดนะครับแต่เรามาดูพุทธศิลป์ครับว่า แบบนี้มีพุทธศิลป์นะครับที่นะครับเหมือนกับพิมพ์เนื้อทองแดงอย่างไรนะครับพี่น้องครับเรามาดูกันครับว่าจุดที่เป็นจุดร่วมกันหลายๆจุดนะครับของหลวงพ่อทองศุขนั้นเรามาดูนะครับเห็นไหมฮะ จุดแรกนะครับก็คือลักษณะของนี่ครับขอบนี่ครับขอบเหรียญนะครับ จุดที่2การเชื่อมตรงนี้นะครับนี่ครับยักขึ้นไปตรงนี้นี่ครับยักขึ้นไปตรงนี้จุดที่3ครับก็คือหัวไหล่จะมีเม็ดกลมๆเล็กๆ3เม็ดเม็ดกลมๆเล็กๆ3เม็ดเดี๋ยวเรามาขยายดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับขยายดูแต่ละองค์นี่ครับจุดเชื่อมนะครับเห็นไหมครับนี่ครับจุดเชื่อมเห็นไหมนี่ครับลักษณะของตรงนี้เห็นไหมครับ เนื้อทองคำก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับลักษณะตรงนี้อันที่2ครับเห็นไหมครับนี่ครับ3เม็ดเล็กๆตรงหัวไหล่นี้เดี๋ยวเราลงกล้องดูนะครับ แล้วก็3เม็ดเล็กๆตรงหัวไหล่นี้เห็นไหมครับ นะสระอีลอยทั้งคู่นะฮะสระอีลอยทั้งคู่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของขอบนะฮะ ขอบที่นะครับชันขึ้นมาแล้วก็เหรียญก็จะแอนนะครับตรงกลางจะแอนคล้ายๆฝาเบียร์เห็นไหมครับเหรียญจะไม่หนานะครับเป็นขอบตัดนะฮะเป็นขอบตัดนะพี่น้องที่รักครับ นี่ครับลักษณะทรงหูเหรียญนี่ครับงดงาม ข้างหลังพอกด้วยคั่งนะพี่น้องที่รักครับเรามาดูเนื้อทองคำมั่งนะครับเนื้อทองคำก็จะเป็น ลักษณะของการตั้งขึ้นมาเหมือนกันขอบตั้งขึ้นมาเห็นไหมครับขอบตั้งขึ้นมาลักษณะของขอบตั้งขึ้นมาชัน ตรงกลางแอนนะครับแอนเข้าไปเหมือนฝาเบียร์เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะเหรียญขอบตัดเช่นเดียวกันนะพี่น้องที่รักครับทรงหูเหรียญเหมือนกันนะครับ การ พอกข้างนะครับของหลวงพ่อนะครับองค์นี้เนี่ยพิเศษมากพอกข้างเก่าแล้วยังเป็นทรงลีลาเห็นไหมครับพระลีลาสวยงามมากเนื้อทองคำนะครับองค์นี้ นี่ครับเนื้อทองคำนะครับหลวงพ่อนะครับทองศุขนั้นจะมีลักษณะเม็ดผดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับลักษณะของในพื้นเหรียญนะครับจะเป็นเม็ดผดเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยเนื้อทองแดงก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นลักษณะนี่มาจากแม่พิมพ์เลยนะฮะเห็นไหมครับเป็นลักษณะเม็ดผดเล็กๆเรามาลงกล้องดูนะครับความงดงามเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ หลวงพ่อทองศุขอินทโชโต นี่ลักษณะตำหนิตรงนี้นี่ครับเนื้อทองคำบ้างครับนี่ครับ นี่ตำหนิเห็นไหมครับ สวยงาม นี่ครับเม็ด